อาเซียนก็ดีนะครับ หรือว่าจะประเทศอื่นก็ตาม กรณีนี้ก็ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือนะครับทางประเทศออสเตรเลียนะครับ เจ้าที่ที่ประสานอยู่ที่สถานทูตและ เอ เอฟ พี ก็ก็ประสานไปยังท่านรองสมยศนะครับ แล้วก็ให้บชปสเนี่ยเป็นเจ้าภาพในการดูแลดำเนินการนะครับ เพราะว่ายาเสพติด ที่เมืองไทยเนี่ยเฮโรอีนประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเนี่ย ถ้าส่งไปถึงประเทศออสเตรเลียเนี่ยจะมีมูลค่าประมาณ สามพัน ล้านบาท ครับ แล้วก็ทางเจ้าที่ทางออสเตรเลียเนี่ยเขาก็กังวลใจมาก เพราะว่าถ้าเฮโรอีนล็อตนี้เนี่ยไปถึงออสเตรเลียเนี่ยผู้ที่เสพหรือผู้ที่ใช้ยาเนี่ยก็จะเป็นชาวออสเตรเลีย ซึ่งจะมีผลกระทบกับเขามาก เพราะฉะนั้นความร่วมมือต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราเราก็ทำกันมากับหลายๆประเทศนะครับ จากออสเตรเลียนี่ก็ก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่เขานะครับ เมื่อเขามีข้อมูลข่าวสาร แล้วเมื่อสารยาเสพติดเนี่ยผ่านทางเราเนี่ยเราก็จะต้องดำเนินการอย่างเต็มที่นะครับท่านรองสมยศก็สั่งการดูแลมาอย่างต่อเนื่องจนในสุดจับกุมผู้ต้องหาได้ที่เป็นชาวมาเลกับคนไทย แล้วเรากำลังขยายผลครับจะมีตัวละครอีกหลายคนนะครับท่านผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดก็ต้องไปขยายผลต่อ รวมถึงทรัพย์สินต่างๆ ที่กลุ่มผู้ต้องหารายนี้เนี่ยมีอยู่ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศ ซึ่งปปสก็จะดำเนินการทางด้านกฎหมายพรบอีกฉบับหนึ่งนะครับที่ให้อำนาจเลขาธิการปปสเนี่ยในการยึดอายัดทรัพย์สิน แล้วก็ดำเนินคดีต่อเนื่องกับผู้ที่มีส่วนร่วมกับโครงข่ายนี้นะครับ
ต่อแท่ง
กรัม
กรัม
นะฮะสองคู่หนึ่งก็เป็น สองตัวนี่ก็เป็นเจ็ดขีด จะเป็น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 ลักษณะดั้งเดิมของเขาก็คือใช้เจ็ดขีดหนึ่งกระติหนึ่งชั่งหนึ่งกระติ
โฟมปิด
โฟมอันล่างแล้วก็เฮโรอีนสองชั้น
แล้วโฟมปิด
แล้วก็โฟมปิด
แล้วก็อาหารแช่แข็งไว้ข้างบน
แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวเอาจะเอาหอยที่ซื้อไว้แล้วมาวาง
หอยมีไหมหอย
หอย หอยยังไม่มา
แล้วหอยใส่ข้างบนแล้วก็ปิด
เออแล้วก็แล้วก็ปิดแล้วก็ส่งออก
อันนั้นลักษณะหีบห่อก็จะเป็นอย่างนี้โดยมีเฮโรอีนอยู่ในในกล่อง
แล้วก็จะส่งออก
ครับ
The first time.
โอเค
How are you? Forty. Forty.